สวัสดีครับอยู่กับผมดังคุงนะครับหรือกุ่ยส้มนะครับก็วันนี้นะครับเราจะมาสอนการแฮกเกมหรือเจาะระบบเกมAssault Q นะครับด้วยแบบ Advanced นั่นเองนะครับแบบ Advanced ก็คือแบบขั้นสูงนะครับก็คือแบบลง detail ลึกเข้าไปอีกนะครับผม ไม่ได้เปลี่ยนแค่แบบแค่เลือดธรรมดาหรือแม็กกระสุนธรรมดาแต่เราจะเปลี่ยน ข้างในของระบบเลยนะครับผมโอเคก่อนอื่นก็บอกกันไว้ต้นคลิปทุกเกมทุกครั้งที่สอนนะครับก็คือว่าสอนเพื่อการศึกษาเท่านั้นนะครับไม่ได้ มีเจตนาเพื่อจะสอนให้พวกเด็กเกรียนเอาไปยิงหัวคนอื่นเล่นนะครับผม สอนเพื่อเป็นการศึกษาเอาไว้เรียนรู้นะครับผมโอเค ก็ไปเริ่มกันเลย โอเคนะครับตอนแรกนะครับเราก็เปิดหน้าตาเปิดหน้าต่าง Cheat Engine มาแล้วเราก็เลือกเกมที่เราต้องการนั่นก็คือเกม Assault Q นะครับก็คือเป็นเกมธรรมดาเนี่ยเดี๋ยวผมโหลดมาเพื่อทดสอบนะครับผมโอเคตอนแรกเราใส่101นะครับ101คืออะไร101คือค่าเลือดนะครับผมเดี๋ยวเราจะลองระเบิดตัวเองดูนะครับผม ระเบิดตัวเองเพื่อให้ค่าเลือดมันเปลี่ยนนะครับผมโอเคตอนนี้โปรแกรม Cheat Engine เราก็ตรวจจับได้แล้วครับว่ามันคือเลขอะไรคือเลข37นั่นเองครับพอเรากดเสร็จเรากด next scan นะครับผมแล้วก็ได้ค่านี้มาแล้วครับค่าเดียวๆเลย โอเคมันจะหาง่ายกว่าทุกเกมนะครับเพราะว่ามันเป็นเกมออฟไลน์ที่แบบเกมมันหาง่ายเกมมันไม่ได้มีระบบป้องกันเยอะมากโอเคแล้วก็เปลี่ยนเป็น101เห็นไหมครับตอนนี้เราก็เปลี่ยนเป็น101แล้วเลือดเราก็กลับมา101เท่าเดิมแต่มันไม่ใช่100จริงๆนะครับมันเป็น100ปลอมๆนั่นเองนะครับผมคือเราโดนระเบิดปั๊บเราก็ตายอยู่ดีดู แตกเห็นไหมตายอยู่ดีเพราะว่ามันเป็นแค่ภาพเฉยๆนะครับมันไม่ได้เลือดเราจริงๆแต่เราจะไปเปลี่ยนค่าเลือดเราจริงๆกันเถอะโอเค เดี๋ยวเราจะไปสอนวิธีการเปลี่ยนค่าเลือดจริงๆนะครับก็คือเราจะเจาะขั้นสูงลึกเข้าไปอีกนะครับผม โอเค ตอนแรกนะครับเรามาในนี้นะครับผมแล้วเรากดไปที่อันล่างนะครับผมให้เราคลิกขวานะครับ คลิกขวาคลิกขวา อ่ะก่อนนี้นิดนึงแล้วกัน999ให้ดูก่อนชัดๆว่าตายเห็นไหม เลือด999นะครับโดนระเบิดเลือดเหลือ67เฉย งงไหมล่ะครับเห็นไหมครับบอกแล้วมันเป็นแค่ภาพลวงตานะครับมันไม่ใช่ค่าเลือดเราจริงๆ โอเคตอนนี้นะครับเรากดคลิกขวานะครับแล้วเรามาเลือกอันนี้นะครับ ไฟล์เอานี้นะครับผมแล้วก็ให้กด yes ไปเลยครับโอเคตอนนี้เราก็จะได้เครื่องตรวจจับนะครับว่าอะไรโอเคเราก็ทำการโยนระเบิดใส่ตัวเองครั้งหนึ่งนะครับเพื่อให้ระบบมันตรวจจับนะครับว่าเลขอะไรเปลี่ยนไปบ้างโอเคตอนนี้เลขก็เปลี่ยนเป็น41นะครับโอเคตอนนี้ระบบก็ได้ตรวจจับได้แล้วให้เรามาดูตรงนี้ครับดูที่หน้าต่างนะครับแล้วกด more information นะครับผมเพื่อดูค่าเพิ่มเติมเชิงลึกเข้าไปอีกนะครับ และเราสังเกตตรงคำว่า edx นะครับผมเห็นคำว่า edx ไหมครับให้เราไปกดตรงนี้ครับแล้วให้ใส่เลขไปเลยครับ แต่ต้องเดี๋ยวนะครับต้องติ๊กเป็น hex ติ๊กคำว่า hex ก่อนนะครับผมแล้วเราลบทั้งหมดก่อนเราใส่เลยนะครับไอ้ค่า edx เนี่ย eea 210นะครับ00เลข02เลขหน้าตัดทิ้งไปนะครับไม่นับเราใช้แค่เลขหลังนะครับผมโอเคตอนนี้เราก็เลือกอันแรกเลยครับอันแรกที่เป็นสีเขียวเท่านั้นนะครับ ถ้าเป็นสีอื่นนี่มันจะไม่ save ให้เราแต่ถ้าเป็นสีเขียวเนี่ยมันจะ save ให้เรานะครับผมโอเคตอนนี้เราก็ได้ค่า เชิงลึกมาแล้วนะครับผมแต่ยังไม่ลึกมากแต่เราจะเข้าไปเจาะระบบอีกนะครับผมก็คือนี่เราได้ค่านี้มาแล้วใช่ไหม ให้เรากดนี่นะครับ นี่คลิกขวาแล้วกดเบราว์เซอร์นะครับผม โอเคแล้วพอเราได้อันนี้มานะครับให้เราเลื่อนลงไปทางซ้ายก่อนโอเคแล้วเราให้กดไปที่ Tool นะครับหรือเครื่องมือแล้วเราให้กดอันนี้ครับกดนะครับ Research นะครับโอเค Research กดไปเลย ตอนนี้เราก็ได้ค่ามานะครับเราจะเปลี่ยนเลขก็ได้นะครับผมแต่เราจะใช้ค่านี้เป็นหลักเรากดตรงนี้ Spectre โอเคแล้วก็กด yes กดโอเคไปเลยครับโอเค แล้วให้เรากดเนี่ยครับลูกศรลงนะครับเพื่อเราจะได้หาค่าเข้าอีกนะครับผม โอเค เราหาคำว่า 00F8 นะครับ 00F8 ก็คือค่าที่เราจะสามารถเปลี่ยนในเกมได้นะครับผม 00F8 ครับหาไปครับ 00F8 00F8 โอเคครับตอนนี้เจอแล้วครับ 00F8 ก็คือเลข41นะครับ41คืออะไร41ก็คือเลือดของเรานะครับผมเห็นไหมครับเลือด41เดี๋ยวเราจะลองปาระเบิดใส่ตัวเองดูนะครับแล้วดูครับว่าเลขมันจะเปลี่ยนหรือเปล่านี่ครับ41เห็นไหมเห็นไหมเนี่ยที่ผมกำลังนี่อยู่41กด add to add date มาโอเคตอนนี้เป็น41แล้วโอเคนะครับผม ตอนนี้เราก็ได้ค่าเลือดที่แท้จริงมาแล้วเราเปลี่ยนตรงนี้ครับอันนี้ไม่มีอะไรมากครับอันนี้มันคือชื่อเฉยๆนะครับแล้วก็เปลี่ยนเป็น hack HP ก็คือเราจะ hack เลือดนะครับผมประมาณนี้ นี่นะครับเลือด41ใช่ไหม เดี๋ยวแป๊บนะ ไปที่ไหนวะไปไหนวะโปรแกรมหายแป๊บนึงนะ กลับเหมือนเดิมกดเหมือนเดิม to แล้วก็นี่ research โอเค โอเคมาละเราเลื่อนไปด้านซ้ายเลยกันจะได้ไม่หายอีก โอเคครับเลื่อนลงมาครับหาค่าต่อไปนะครับที่เราต้องการจะโกง โอเค19 19โอเคตอนนี้เหลือ15แล้วดูเลขนี้ครับโอเคตอนนี้เราก็ได้ค่าของแม็กกระสุนปืนแล้วนะครับก็คือเลข15ให้เรากด add ไปเลยครับโอเค กด add ไปเลยตอนนี้เราก็ได้ค่ากระสุนปืนมาแล้วนะครับผมให้เราเปลี่ยนชื่อครับจะได้กันเดี๋ยวหลงนะครับเป็น hack อะไรดีวะ hack gun แล้วกัน hack gun ประมาณ hack gun โอเคแล้วกดโอเคไปเลยครับโอเคตอนนี้เราก็ได้ค่ามา2ค่าแล้วนะครับภายในเกม เอาต่อไปเราเอาอะไรอีกต่อครับระเบิดแล้วกันระเบิดนะ โอเคตอนนี้ระเบิดเรามี2ลูกนะครับแล้วเราก็หาเลข2นะครับว่าอะไรคือเลข2ในนี้ แล้วเราก็จะรู้นะครับว่าอะไรคือระเบิดซึ่งมันจะอยู่ใกล้ๆกันหมดนะครับคือน่าจะเป็นอันนี้โอเคลองปาดูโอเคตอนนี้จากเลข2เปลี่ยนกลายเป็นเลข1นะครับก็คือเลขนี้เรากด add ไปเลยครับแล้วก็เหมือนเดิมครับเปลี่ยนชื่อเป็น hack อะไรดีวะ hack ระเบิด hack bomb hack bomb แล้วกดโอเคนะครับผม ทีนี้เราก็จะได้ค่ามาเรียบร้อยหมดแล้วนะครับผมเราจะเริ่มเปลี่ยนกันเลยดีกว่า เดี๋ยวดูในเกมก่อน โอเคนี่คือในเกมนะครับผมระเบิดมีลูกหนึ่ง โอเคมีปืนมีอะไรครบแล้ว นี่ 41เราเปลี่ยนเป็น100โอเค โอเคแล้วเราต่อไปนะครับอะไรเนี่ย hack gun โอเคแม็กกระสุนเปลี่ยนเป็น100แล้วก็ hack ระเบิดนะครับแล้วก็เปลี่ยนเป็น100เหมือนกัน โอเคแล้วกดเข้าไปดูในเกมครับเห็นไหมครับตอนนี้เราก็ได้ค่าเชิงลึกเข้ามาแล้วก็คือเราสามารถเปลี่ยนค่าได้ทุกค่าโดยเข้าไปดูในระบบเกมได้เลยนะครับผมนี่ตอนนี้เราก็เจาะระบบเราเรียบร้อยนะครับผม เห็นไหมดู ระเบิดนะครับระเบิดมีจริงๆนะครับไม่ใช่แค่ภาพหลอกตานะครับดู ตอนแรกมีลูกเดียวดูผมปาได้ไม่อั้นแล้วตอนนี้ เห็นไหม94 99ดูแม็กกระสุนปืนผม แล้วอีกวิธีหนึ่งครับที่ทำให้เป็นอมตะก็อย่างที่บอกนะครับผมเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ดูก่อนให้มันจะได้ไม่งงนะเป็น300นะครับผมเลือด300เห็นไหมมันดูเยอะดี โอเคนี้ด้วย300ด้วย300แม่งให้หมดเลยแล้วกัน โอเค300นะครับผมเรียบร้อย ต่อไปนะครับให้เราติ๊กด้านซ้ายนี่นะครับเพื่อเป็นการล็อกค่านะครับล็อกค่าไม่ให้มันขยับนั่นเองครับผม ตอนนี้เราก็เหมือนแบบได้กระสุน infinity แล้วนะครับผมกระสุน infinity 300คือที่เราติ๊กถูกเนี่ยก็คือเป็นการล็อกค่านะครับเวลาเราทำอะไรภายในเกมเนี่ยค่ามันก็จะล็อกนะครับเห็นไหมครับตอนเราปาระเบิดปั๊บระเบิดก็จะอยู่ที่300ตลอดก็คือแบบเอาง่ายๆก็คือกระสุน infinity ระเบิด infinity แล้วก็เลือด อมตะเลยก็ได้นะครับผมประมาณนี้ อมตะเลยก็ว่าได้โอเคตอนนี้เราก็เห็นไหมครับ ลองปาระเบิดกันดูครับต่อไป เอ้ยเดี๋ยวนะเราลอง speed hack กันก่อนนะครับนี่นะ speed hack ก็ได้นะครับเกมนี้ เห็นไหมครับตอนนี้เราปรับ speed hack เป็นระดับ5เป็นไงครับวิ่งเร็วขึ้นมากเลยครับดู วิ่งโคตรไวนะครับผม อย่างนี้บอกครับมันไวทุกอย่างจริงครับเวลาก็ไว ตอนยิงก็ไวนะครับผม วิ่งไวมากต้องวิ่งไวมากจนต้องกดย่อดูดิ เห็นไหมครับมันจะไวมาก ยิงปืนก็ไวครับดูดิโอ้โหยิงทีลั่น เกือบเพดานเลย ไวจัดๆครับดู ไวมากครับผมนี่ยิงทีมันแบบ ยิงทีแทบลอยนะดูดิโอ้โห คือเกมมันเร็วปรับความเร็วระดับ5นะครับตอนนี้ อันนี้ก็เป็นการรีวิวนะครับผมเห็นไหม ดูโอ้โหปืนพกก็ยิงไวมากๆครับผม โอเคครับต่อไปเราจะลองระเบิดปลาใส่ตัวเองดูครับเห็นไหมครับผมไม่ตายแล้วเห็นไหมครับแตกต่างจากตอนแรกนะครับที่ตอนแรกเราแบบโดน แป๊บเดียวก็ตายนะครับแล้วเราแบบตอนแรกเราตั้งเลือดเป็นอะไรนะ999นะครับก็ตายนะครับผมว่ามันไม่ใช่ค่าเลือดเราจริงๆนั่นเองนะครับผมแต่อันนี้เป็นค่าเลือดเราจริงๆนะครับเห็นไหมครับมันอยู่ที่300เห็นไหมแล้วเราดันกด Infinity เข้าไปก็เลยกลายเป็นอมตะเลยครับทีนี้ <laughs> เห็นไหมครับเราก็จะเป็นอมตะแล้วเรียบร้อย ก็จบไปเท่านี้นะครับกับคลิปนะครับในวันนี้แล้วก็ปาระเบิดเล่นกันไปเรื่อยๆนะครับผมหากชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยครับเจอกันใหม่คลิปหน้าผมบ๊ายบาย